ครับสวัสดีครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับ วันนี้อยู่ที่แฟนสกลนครครับ สิพามาเมืองหยังครับ เนี่ย เนี่ยคือหินที่ ที่อยู่ตามแผ่นครับหินกรวดหินที่เพิ่นนำมาผสมกับปูนเนี่ย ผมเหยียบ เข้าไหม โอ้สุดยอดเลยครับเนี่ยผมงานออกแล้ว ทั่วเลยครับ แบบนี้มันเป็นสีหินหรือมันสีเป็นสียางครับ เนี่ยครับ เราเพิ่งสิพาไปเมืองว่าหินตัวนี้มันอยู่ไหนครับเดี๋ยวสิพาไปเมืองครับ ไอหินนี่มันสิมีสองแบบเลยครับ นี่ถ้าหินแบบนี้เขาเหยียบได้เลย เนี่ยครับ อันนี้คือหิน บ่แม่นหินกรวดเนาะตัวนี้หินหินภูเขาบ่เพิ่นเอิ้นครับ อันนี้หินตัวนี้มันสิมาจากแม่น้ำครับมาจากไส้ มาจากแม่น้ำโขง มันสิมีอยู่ฝั่งพุ่นครับนี่นี่คือจังซี่นี่เขาเลียนเหยียบมานี่เขาบ่ฮู้ดอกว่ามันสิมีก้อนก้อนแหลมบ่แหลม มันสิอยู่ฝั่งพุ่นเดี๋ยวพาไปเบิ่งครับ เนี่ยครับ ผมเข้าแผ่นมานี่เนาะผมเข้ามานี่ ผมโค้งมานี่วนแผ่น เพื่อสิมาจอดตรงนี้ แล้วหินมันสิอยู่ตรงนี้ครับ เนี่ยครับมันสิเป็นหินตรงนี้นะ โอ้ย สุดยอดเลยครับมันสิมีก้อนแหลมบ่แหลมนี่เนี่ยก้อนนี่มันแหลม เนี่ยครับหินแบบนี้ครับ เนี่ยจังซี่เนี่ย แต่ถือจังหวะคือดวงเนาะ ตายเลยบาดเนี่ยเนี่ยครับมันต้องรอมันต้องลงมาหนีนะ ตัวนี้เพิ่นมาดำใหม่นี่ผมต้องเข้ามาห้อยนี่ เนี่ยเข้ามาห้อยนี่ครับ โอ้ยอย่าเด้อครับอย่าเหยียบเด้อ บอกไว้ก่อนครับเนี่ยจังซี่เนี่ย มันก็แล้วแต่จังหวะบ่มันสิเป็นจังหวะครับ เนี่ยมันต้องวนไปแผ่นน่ะโอ้สุดยอดเลยครับ เนี่ยก้อนที่ผมเหยียบเนี่ย หินกรวดครับหินกรวด กะจังไดกะสายบรรทุกครับสายบรรทุกรถปูนครับถ้าเห็นหินแบบนี้ก็ ถ้าเลี่ยงได้ก็ อย่าเหยียบครับแต่ว่าบางบางเทื่อมันก็เลี่ยงบ่ได้เนาะ มันก็เข้าไปมันก็กวดกาดกวดกาดเนาะก็บ่ฮู้ว่ามันสิเด่นขึ้นมาจังซี่ไหมครับ อ่ะ เรียบร้อยไปแล้วครับ พิจารณาซอยกันครับมันเป็นที่หินหรือเป็นที่ยางครับแบบนี้ เรียบร้อย เสร็จแล้วครับยังไงก็ระมัดระวังครับขับรถครับเกิดได้ทุกอย่างครับอุบัติเหตุครับ โอ้ <laughs> เดี๋ยวนี้ก็ต้องไปป๋าอยู่เล่าวหมดแล้วครับบ่ป๋าอยู่เล่าวบ่ได้มันแพงครับ สิป๋าได้บ่วันนี้มันสิเข้าประมาณซ้ำเนี่ย เนี่ยเขาอยู่ประมาณซ้ำนี่ครับ แล้วก็บ่บ่น่าสิมีปัญหาครับ